สวัสดีครับผมโน๊ต BP แล้ววันนี้เราจะมาเก็บไอ้เม็ดไฟฟ้าที่อยู่บนหลังคานั่นนะครับ Electroculus ใช่ไหม ถ้าใครเล่น map inazuma มาสักพักเนี่ย warp ใหญ่ตรงลิโตเนี่ย พอมองลงไปก็อาจจะเห็นไอ้เม็ดเนี่ยอยู่บนหลังคา แล้วก็สงสัยว่ามันขึ้นไปยังไง เพราะว่าเกม genshin เนี่ย ถ้าเจอหลังคาแบบเนี้ยมันจะปีนต่อขึ้นไม่ได้ หลังคาแบบเนี้ยมันยื่นออกมา มันปีนขึ้นไปไม่ได้ มันไม่ใช่ Assassin's Creed มันไม่สามารถทำได้ มันต้องหาวิธีปีนขึ้นไป ซึ่งผมก็เดินวนอยู่หลายรอบ ก็เจอหลังคาตรงนี้แหละขึ้นง่ายสุด แล้วก็เดินมาข้างหน้า เดินไปข้างหน้าตึก พอมาถึงตรงระเบียงตรงเนี้ยแหงนขึ้นไป มันจะเห็นจุดเชื่อมต่อ เราจะปีนขึ้นกำแพงแล้วก็ขึ้นหลังคาแผ่นนี้ไป แบบนี้ แล้วก็ออกซ้าย ใครจะไปขึ้นฝั่งนู้นก็ได้นะ มันหลังคามันทรงเหมือนกันไต่ไปเรื่อยๆ แล้วตัวละครก็จะไต่กับหลังคาผืนนี้เนี่ย มันจะตะแคงข้างแบบนี้ พอมาสุดทางมันก็จะยืนได้เอง แล้วก็ขึ้นตรงนี้ บึ๊บ แค่นี้เอง easy ปึ๊บ กระโดดจึงหนึ่ง เรียบร้อยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ